สวัสดีครับวันนี้เรา จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถยนต์เป็นของ Toyota แท้นะครับ ในรถรุ่น Corolla Altis ปี 2021 เป็นรุ่น Hybrid นะฮะ รุ่น Hybrid กับรุ่นเบนซินเนี่ยเราจะติดตั้งเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันดีกว่าครับว่าอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ย เขาจะให้อะไรเรามาบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือตัวกล้องนะครับที่เราจะทำการติดตั้งเข้าไปนะครับเป็นกล้องแท้ นะครับติดในรถ Corolla Altis นะครับ ลองเปิดกล่องกันดู ในกล่องนะครับก็จะมี Memory Card มาให้1อันนะครับ แล้วก็ ชุดสายไฟครับในการติดตั้ง นะครับ แล้วก็แผ่นเพจของตัวกล้องนะครับ แล้วก็จะมีตัวกล้องมาให้ ตัวกล้อง ก็จะมีสายรัดนะครับแล้วก็ ฟองน้ำซับเสียงต่างๆที่มีมาให้ เดี๋ยวเราออกไปก่อน นะครับ จะมีชุดรางสายไฟนะครับไว้เก็บสายไฟของตัวกล้อง ด้านล่าง ก็จะมีเพจนะครับสำหรับ ไว้ตัด นะครับตัด เพื่อที่จะทำการติดตั้งกล้องเข้าไป นะฮะ เป็นแบบนะครับเป็นแบบ อันนี้ก็จะหนึ่งกล้องของแท้เนี่ย ในหนึ่งตัวเนี่ยเราสามารถติดตั้งได้หลายรุ่นนะครับอย่างนี้ก็เป็น Camry ก็ติดได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ Corolla Cross นะครับก็ติดได้ Hilux นะครับ Revo Fortuner นะครับ CHR ก็ติดได้ Yaris Ativ แล้ว Corolla ปี 19 ครับผมอันนี้ เราจะใช้แผ่นเพจแผ่นนี้นะครับในการติดตั้ง นะฮะ นี่นะครับ เราจะตัดตามรอยปะนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะตัดตรงนี้นะครับให้เป็นรูๆนะครับตามรูป นะครับเพื่อที่เราจะได้เอาไป ทาบกับตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้ตำแหน่งมาร์คที่เราต้องทำการติดตั้งกล้องเข้าไป ในกล่องก็จะมีคู่มืออีกอันหนึ่งนะครับคู่มือ เนาะ ครับคู่มือ ไปเดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งกันเลยครับผม ก่อนอื่น นะครับก่อนอื่นเราจะต้องทำการถอดอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ ใช้สำหรับติดตั้ง นะครับ ในคู่มือการติดตั้งกล้องเนี่ยนะครับเขาจะให้ เราเดินสายไฟบริเวณด้านซ้ายนะครับของตัวรถ นะครับแล้วก็มาจ้ำสายไฟตรงชุดนี้บริเวณตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องถอด เลยเนี่ยก็คือ คอนโซลตรงเสา A ช่วงนี้นะครับแล้วก็ลิ้นชักตรงนี้ นะครับเพื่อที่เราจะร้อยสายไฟจากตรงนี้นะครับแล้วก็จะผ่านมาที่ลิ้นชักได้ ครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปรื้อกันเลย นะครับก็จะมีตัวนี้ที่เราต้องถอด นะครับแล้วก็ลิ้นชักตัวนี้นะครับลิ้นชักตัวนี้ ที่เราต้องถอด นะครับเดี๋ยวเราไปถอดกันเลย นะครับหลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับถอดตรงนี้ก็เราจะสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ดึงตรงๆในนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับก็จะมีกิฟอยู่แค่1ตัว2ตัวนะครับแล้วตรงนี้ก็ไม่มีกิฟแล้ว นะครับส่วนลิ้นชักเนี่ย นะครับก็จะมีแค่เขี้ยวล็อกที่อยู่บริเวณตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ชุดนี้ แล้วก็จะมีโช้คตัวนี้แค่นั้นนะครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับง่ายๆครับน่าจะทำกันได้อยู่แล้ว ตอนนี้ผมก็ได้ทำการแกะ แพคเกจจิ้งนะครับผมแกะหีบห่อของตัวอุปกรณ์ทั้งหมดออกมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องของแท้นะครับ Toyota นะครับเอา memory ใส่ตรงนี้นะครับ memory ที่เราดูตอนแรกที่อยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ นะครับก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับปุ่มเลือกฟังก์ชันต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น USB ที่เราไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์ครับผม ครับก็จะมีปุ่มต่างๆเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลย นะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจำเป็นที่จะต้อง ติดตัวเนี้ย นะครับเราดึงออกมาก่อนนะครับดึงลากดึงออกมานะครับดึงออกมา ดึงออกมาเลย นะครับดึงออกมา เราจะเอารางสายไฟตัวนี้นะครับ ติดตั้งเข้าไปก่อน นะครับติดตั้งเข้าไปก่อน โดยอ้างอิงจากแบบตัวนี้นะครับโดยอ้างอิงจากแบบตัวนี้นะครับเราติดตั้งเข้าไปก่อน พอตัวนี้ติดตั้งตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ ตัวกล้อง นะครับโดยที่จะมีแผ่นเพจตัวนี้ นะครับ เป็นตัวติดตั้งอีกทีหนึ่ง เราจะใช้แผ่นเพจตัวนี้นะครับ ติดเข้าไป นะครับติดเข้าไปที่บริเวณตรงนี้ ครับติดเข้าไปบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน และนี่นะครับผมก็ เป็นตำแหน่งที่เราติดตั้งเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอากล้องใส่กันเลย นะครับที่หลังกล้องก็จะมีขานะครับ เราก็จะใส่ยึดกับขาตรงนี้นะครับ4จุด ใส่กันเลยครับ ใส่เสร็จแล้วก็ดันเข้ามานะครับดันมาทางซ้ายมือของเรา นะครับก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาสายไฟเนี่ยครับร้อยขึ้นไป ตามรางนะครับตามราง แล้วก็จะยัดขึ้นไปที่บริเวณหลังคาด้านบนนะครับ ยัดได้เลย ตอนยัดขึ้นหลังคาเนี่ยครับผมเราเอานิ้วเกี่ยวดึงหลังคาลงมาอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอย่าดึงแรงนะฮะเดี๋ยวผ้าหลังคามันจะยับ นะครับ ดึงเบาๆเพื่อที่เราจะเอาแค่สายไฟตัวนี้สอดเข้าไปได้แค่นั้นพอ นะครับ เราก็เก็บสายไฟให้ดีๆ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ ตัวนี้นะครับ ทำการปิดนะครับรางสายไฟไว้ นะครับปิดรางกดลงมาได้เลยนะครับ ก็ดึงแล้วก็สไลด์ตัวนี้ขึ้นไป นะครับเราก็จะได้ แบบนี้นะครับแล้วก็จัดนิดนึง โอเค นะครับเราก็จะได้แบบนี้สวยงาม นะฮะ ตัวนี้เราก็จะมาเก็บสายไฟกัน หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเดินสายไฟละ นะครับเราจะมาเดินสายไฟละ เราจะมาเดินสายไฟตามคู่มือการติดตั้งนะครับ อย่างที่บอกไปขั้นตอนแรกนะครับ ในคู่มือเนี่ยเขาจะให้เราเดินสายไฟอย่างนี้ ลงมาที่เสา A นะครับแล้วก็ จะมาอยู่จุดนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาเดินสายไฟกันนะครับเดี๋ยวเรามาดู ว่าเดินสายไฟเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ครับไปดูเลย และนี่นะครับผมได้ทำการร้อยสายไฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะร้อยสายไฟนะครับเส้นนี้เข้าไป นะครับใต้นี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นโผล่มาที่รูตรงนี้ นะครับแล้วก็จะเดินตามนี้นะครับเดินตามเส้นนี้เลย นะครับเข้าไปที่ ผ้าหลังคาด้านนี้นะครับ แล้วก็จะออกมาบริเวณตรงนี้ นะครับอันนี้ผมต่อไปละ นะครับผมเอาปลั๊กเสียบไปละ นะครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บสายไฟละนะครับอย่างที่บอกครับ เอาตัวนี้นะครับยัดขึ้นไปได้เลย แบบนี้ นะครับ นี่เราก็เก็บไป ไม่ได้ใช้ นะครับแล้วก็เอาสายไฟเข้ามานะครับ โอเค นะครับก็จะได้แบบนี้ นะครับ นี่ก็จะไม่เห็นสายไฟแล้ว นะครับ มาแล้วก็ยัดเก็บสายไฟ นะครับ นี่ นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะใช้เทปเปิลไทนะครับทำการรัดนะครับจุดที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยครับเราจะเอาเทปเปิลไทเนี่ยครับรัด นะครับรัดไว้ทุกจุดเลยนะครับทุกจุดเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในขั้นตอนการคลิปสายไฟกันดีกว่าครับว่า เราจะคลิปเส้นไหน นะครับไป ในคู่มือนะครับเขาจะบอกว่า บริเวณกล่องชุดนี้นะครับคือบริเวณที่เราจะต้องมาคลิปสายไฟ นะครับ ที่สายไฟที่ตัวกล้องนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด3เส้น นะครับจะมีทั้งหมด3เส้นจะมีเส้นสีแดง สีเหลืองแล้วก็สีดำ นะครับสีดำเนี่ยนะครับจะเป็น ground นะครับ GND ground นะครับ สีเหลือง นะครับสีเหลืองจะเป็นบวก B นะครับ B บวก นะครับส่วนสีแดง นะครับสีแดงจะเป็นตำแหน่ง IG นะครับ IG เรามาดูคู่มือการติดตั้งนะครับ เขาบอกว่า เชื่อมต่อสายสีแดงนะครับโดยใช้คลิปเนี่ยครับ หนีบที่ IG นะครับเส้นสีเขียวช่องที่13นะครับของชุดสายไฟ32พิน นะครับ บวก B นะครับสีเหลือง นะครับเข้ากับบวก B นะครับสีแดง ช่องที่3ของชุดสายไฟ32พิน เชื่อมต่อสาย GND กราวนะครับสีดำ เข้าที่ GND สีขาวดำของตัวรถนะครับช่องที่10ของชุดสายไฟ24พินนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับผม และนี่นะครับก็คือกล่อง ที่เราจะทำการจ้ำสายไฟเข้าไป นะครับตามนี้เลย นะครับตามนี้เลย นะครับปลั๊กที่เราจะจ้ำคือปลั๊กนี้นะครับปลั๊กนี้ เส้นสี เหลืองนะครับเหลือง เส้นสีเหลืองของตัวกล้องเนี่ยนะครับเราจะเข้าเส้นสีแดงเส้นนี้ นะครับ เส้นสีแดงของตัวกล้องเราจะเข้าสีเขียวเส้นนี้ นะครับ ส่วนกราวนะครับคือปลั๊กนี้นะครับปลั๊กนี้เดี๋ยวเราถอดปลั๊กออกมาเลย ปลั๊กตัวนี้จะถอดยากนิดนึงนะ โอเคครับผมถอดปลั๊กออกมาแล้วนะครับเป็นปลั๊กนี้ นะครับเส้นสีขาวดำคือเส้นนี้นะครับเส้นนี้ เราจะจ้ำ GND นะครับของตัวกล้องเข้าเส้นนี้เดี๋ยวเรามาทำการจ้ำสายไฟกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนเสร็จกันดีกว่าว่าผมจ้ำเส้นไหนบ้าง ครับและนี่ผมก็ได้ทำการจ้ำสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จ้ำแบบนี้เลย นะครับกาวผมจ้ำเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเรามาประกอบกันครับ แล้วก็เอาปลั๊กเนี่ยนะครับเสียบได้เลย โอเคเสียบเสร็จแล้ว นะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บสายไฟกัน นะครับมาเก็บสายไฟ การเก็บสายไฟนะครับก็ แล้วแต่วิธีใครก็ได้นะครับไม่มีตายตัวนะครับว่าเราจะต้องเก็บสายไฟแบบไหน นะครับเพื่อนๆก็เก็บสายไฟกันได้เลยนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเก็บสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบนะครับคอนโซลเสา A นะครับแล้วก็ บริเวณลิ้นชักกัน นะครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการติดตั้ง ตัวกล้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันนะครับให้ วิธีการทดสอบนะครับก็คือให้เราเปิดสวิตช์ IG on นะครับกดได้เลย ตำแหน่งแรกนะครับที่เรากดจะเป็นตำแหน่ง ATC นะครับให้เรากดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้จะเป็นตำแหน่ง on เรามาดูกล้องกันครับ มีไฟติดแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้กล้องก็ได้ทำการบันทึกเรียบร้อยแล้ว นะครับ โอเคนะครับกล้องบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เสร็จสิ้นไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการติดตั้งตัวกล้อง นะครับหน้ารถของรถ Corolla Altis นะครับผม วันนี้ผมก็ได้แนะนำวิธีการติดตั้งกล้องหน้ารถไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมมีวิธีการติดตั้งอื่นๆอีกนะครับผมจะมาลงคลิปให้อีกนะครับเดี๋ยวผมขอตัวเอารถไปส่งลูกค้าก่อนนะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปแล้วครับผมขอบคุณมากครับ